ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา แนะนำวิธีการเติม e-credit ของบริษัท MJOne นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้กดเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนด้านบนนะครับ ค้นหานะครับ ค้นหา ไอ ดี นะครับ โดยใส่ at sign ก่อนนะครับ ต่อไปพิมพ์คำว่า เอ็ม เจ Inno นะครับ กดค้นหานะครับ กดเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ เข้าไปที่แชทนะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ กดมุมซ้ายล่างนะครับ แจ้งเติม e-credit นะครับ ทำตามขั้นตอนเลยนะครับ หนึ่งนะครับ แจ้งรหัสนักธุรกิจนะครับของเรานะครับ นี่ครับ รหัสนะครับ จำนวนที่ต้องการเติมนะครับ นะครับ แล้วก็แนบสลิปลงไปนะครับ รอระบบตอบรับนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เป็นการเติม e-credit เรียบร้อยนะฮะ